พระพรของพระเจ้าเปรียบประดุจสายน้ำที่ไหลริน ทานพระพรจะนำพระวจนะแห่งความหวังรินไหลสู่ดวงใจท่าน เพียงหมุนคลื่นมาที่ FM 96.75 MHz ณ รายการทานพระพร
ทานพระพร
แล้วท่านจะได้รับน้ำแห่งชีวิตโดยไม่ต้องเสียอะไรเลย
การศึกษาเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิต และเราเชื่อว่าการศึกษาจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ดังนั้นยุคนี้จึงเป็นยุคที่เราให้ลูกหลานทุกคนตั้งแต่อายุยังน้อยเรียนหนังสือ แต่ มันก็มีปัญหาคือ แม้เราจะเรียนมากเรียนนาน แต่ก็ยังมีคนจำนวนมากมีปัญหาด้านการเรียน ดังนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึง ประเด็นเกี่ยวกับการศึกษาว่าเราจะ ทำอย่างไรทุกคนจึงจะ ได้รับประโยชน์จากการศึกษาจึงจะสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ โดย ใช้การศึกษาเป็นเครื่องมือ อายุเฉลี่ยของคนเราในปัจจุบันนี้ ก็คือประมาณ 70-80 ปี อันนี้คืออายุเฉลี่ย นะฮะ และเราใช้เวลาเรียนประมาณ 20 ปี เราเรียนตั้งแต่อายุ 2-3 ปีนะฮะไปจนถึงอายุประมาณ 22 ปี หลังจากนั้นบางคนอาจจะต่อ นานกว่านั้นอีก แต่โดยเฉลี่ยแล้วนะฮะ ถ้าอายุ 80 ปีเราใช้เวลาเรียนประมาณ 20 ปีเนี่ย มันก็ประมาณ 1 ใน 4 ของเวลาในชีวิตทั้งหมด หลังจากนั้นเราก็ทำงาน ช่วงตั้งแต่อายุ 20 ปีจนถึง 60 ปี รวมระยะเวลาการทำงานประมาณ 40 ปี หลังจากนั้นก็เกษียณ นะฮะ ช่วงเกษียณหลัง 60 ปี ถ้าอยู่ถึง 80 ปีก็อีก เป็นเวลาอีก 20 ปี นะฮะ ดังนั้นโดยเฉลี่ยแล้วเราจะสังเกตเห็นว่า เราเรียนประมาณ 25% หรือ 1 ใน 4 อันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ เราทำงาน 50% และเราก็อยู่พักหลังเกษียณอีกประมาณ 20% เวลาเรียน 25% ของชีวิตเนี่ย มันก็มากพอสมควร แต่แม้เราจะเรียนนานขนาดนี้ คนในยุคนี้ก็ยังมีปัญหาด้านการเรียนมากมาย ที่หาคำตอบไม่ได้ นะ ปัญหาข้อที่1คือ เด็กจำนวนมากเรียนไม่เก่ง นะฮะแล้วทำอย่างไรล่ะเราจึงจะเรียนเก่ง อันนี้คือปัญหาข้อที่1ที่พบตั้งแต่ เริ่มแรก หลังจากนั้นปัญหาข้อที่2ก็คือ หลายๆคนเรียนไม่จบ พอเรียนไม่จบเราก็บอกว่าสาเหตุของการเรียนไม่จบเนี่ยเป็นสาเหตุของการมีปัญหาชีวิต คำถามก็คือทำยังไงล่ะจึงจะเรียนจบได้ นะหลังจากจบไปแล้วก็มีปัญหาอีกก็คือหลายๆคนไม่มีงานทำหางานทำไม่ได้ ก็มีปัญหาประเด็นที่3ตามมาอีกก็คือทำอย่างไรล่ะถึงจะมีงานทำ นะหลังจากประเด็นที่3เรื่องการทำงานแล้วก็มีปัญหาประเด็นที่4ตามมาอีกก็คือหลายๆคนทำงานไม่ก้าวหน้า นะ ถ้าเราไม่มีการศึกษามันก็ไม่ว่าแต่คนยุคนี้มีการศึกษาแต่อะไรเป็นเหตุให้ทำงานไม่ก้าวหน้า แล้วทำอย่างไรเราถึงจะก้าวหน้าในหน้าที่การงาน อันนี้เป็นปัญหาข้อที่4อีกนะนอกจากปัญหาข้อที่4นี้แล้วยังมีปัญหาข้อที่5อีกก็คือพอมีปัญหาด้านการงานนะฮะ หลายๆคนก็มีชีวิตอยู่รอดไม่ได้ ตกงานบ้าน รายได้จากการทำงานต่ำบ้าน และปัญหาอื่นๆอีกหลายอย่างตามมาทำให้หลายคนไม่อาจมีชีวิตอยู่รอดได้ นะรายได้ไม่พอกับค่าใช้จ่าย ทำให้ปัญหาอื่นๆตามมาอีก อันนี้คือปัญหา5ประการคร่าวๆ ที่เกิดขึ้นจากการศึกษา นะดังนั้นวิธีการศึกษาตรงนี้เราสามารถบอกได้ว่าเป็นวิธีที่มนุษย์เราใช้แต่ ยังแก้ปัญหาชีวิตของความเป็นมนุษย์ไม่ได้สมบูรณ์แบบทั้งหมด ซึ่งเมื่อก่อนที่จะมีการศึกษาอย่างเป็นทางการในยุคปัจจุบันนี้คนส่วนมากไม่ได้เรียนไม่ได้รับการศึกษาจากห้องเรียนเขาเพียงแค่เกิดมาแล้วทำมาหากินตามพ่อแม่ส่วนมากก็สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้น้อยคนนักที่จะมีปัญหา แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปเรามาใช้การศึกษาให้เป็นเครื่องมือเรากลับมีปัญหามากขึ้นก็แสดงว่าการศึกษาช่วยคนได้ระดับหนึ่ง แต่ในขณะเดียวกันการศึกษาบางครั้งก็เป็นปัญหาเหมือนกันการศึกษาในรูปแบบนี้จึงไม่อาจตอบโจทย์ให้กับคนทุกคนได้เท่าเทียมกันดังนั้นวิธีที่จะทำให้การศึกษาแก้ปัญหาชีวิตของคนได้เราจำเป็นต้องมาศึกษาหลักการในพระคัมภีร์ ว่าพระเจ้ามีวิธีให้การศึกษาให้คนของพระองค์ อย่างไรบ้าง ในพระธรรมปฐมกาลบทที่2ข้อ15ถึง17ได้กล่าวไว้ว่าเมื่อพระเจ้าสร้างมนุษย์คู่แรกก็คืออาดัมกับเอวาพระเจ้าทรงให้เขาทำอะไรบ้างปฐมกาลบทที่2ข้อ15ถึง17เขียนไว้บอกว่าพระเจ้าจึงทรงให้มนุษย์นั้นอยู่ในสวนเอเดนให้ทำและรักษาสวน พระเจ้าจึงทรงบัญชาแก่มนุษย์นั้นว่าบรรดาผลไม้ทุกอย่างในสวนนี้เจ้ากินได้ทั้งหมด เว้นแต่ต้นไม้แห่งความสำนึกในความดีและความชั่ว ผลของต้นไม้นั้น อย่ากินเพราะในวันใดที่เจ้าขืนกินเจ้าจะต้องตายแน่อันนี้คือพระบัญชาของพระเจ้า ที่ให้กับมนุษย์สมัยเริ่มแรกเราสามารถสรุปได้ว่าพระบัญชาตรงนี้ก็คือพระเจ้าทรงให้มนุษย์ทำงานประการที่หนึ่ง ประการที่สองคือให้ทำงานอยู่กับธรรมชาติ อยู่กับต้นไม้ต้นหญ้าอยู่กับสวนที่พระเจ้าได้ทรงสร้างไว้ และประการที่สามก็คือ ให้เชื่อฟังพระวจนะหรือพระคำที่พระองค์ทรงบัญชาไว้ ด้วยวิธีนี้แหละเขาจะมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัย อยู่ในสวนเอเดนแห่งนั้นจากตรงนี้ก็ทำให้เราเข้าใจว่าการศึกษาที่พระเจ้าให้ไว้แก่มนุษย์เพื่อพัฒนาชีวิตของเขาให้มีชีวิตอยู่รอดได้ก็คือ 1. ทำงาน 2. ทำงานกับธรรมชาติสัมผัสกับธรรมชาติโดยตรง และ 3 ก็คือให้เชื่อฟังพระวจนะ หรือคำสอนของพระองค์ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 13 ข้อที่ 54 ถึง 56 ได้กล่าวถึงชีวิตของพระเยซูที่มาบังเกิดในโลกใบนี้ ว่าพระองค์ได้รับการศึกษาอย่างไรพระองค์ประสบความสำเร็จหรือความล้มเหลวอย่างไร ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 13 ข้อ 54 ถึง 56 เขียนไว้บอกว่าเมื่อเสด็จมาถึงตำบลบ้านของพระองค์แล้วก็สั่งสอนในธรรมศาลาของเขาจนคนทั้งหลายประหลาดใจแล้วพูดว่าคนนี้มีสติปัญญาและฤทธิ์มหัศจรรย์อย่างนี้มาจากไหนคนนี้เป็นลูกช่างไม้ไม่ใช่หรือมีแม่ชื่อมารีและน้องชายของเขา ชื่อยากอบโยเซฟซีโมนและยูดาสไม่ใช่หรือและน้องสาวก็อยู่กับเราไม่ใช่หรือ เขาได้สิ่งทั้งปวงเหล่านี้มาจากไหนพระคัมภีร์ข้อนี้บันทึกไว้ว่าพระเยซูเป็นลูกช่างไม้ยากจนแล้วพระเยซูสอนเป็นที่ประทับใจของผู้คนได้อย่างไรพระองค์มีปัญญาเหล่านี้มาจากไหนนะชีวิตของพระเยซูที่มาเกิดในรังหญ้า ในครอบครัวของโยเซฟกับมารี ซึ่งมีฐานะยากจนนะอาชีพของโยเซฟก็เป็นช่างไม้ และพระเยซูก็ ทำงานเหล่านี้ตั้งแต่เล็กนะแต่พอถึงเวลาที่พระองค์ต้องประกาศเรื่องแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้า การเทศนาสั่งสอนของพระองค์เป็นที่ประทับใจของผู้คนเขาจึงตั้งคำถามว่าคนนี้ได้รับการศึกษามาจากไหนทำไมเขาจึงทำสิ่งนี้ได้ทำไมเขาจึงสอนได้ประทับใจเหลือเกินในสมัยของพระเยซูคนอิสราเอลมีระบบการศึกษาแล้วก็คือระบบการศึกษาที่เขาสอนกันในธรรมศาลา ซึ่งมีพวกธรรมจารย์หรืออาจารย์ที่สอนธรรมบัญญัติเป็นผู้สอนเขาสอนให้เด็กทั้งหลายอ่านออกเขียนได้ และท่องจำบทบัญญัติของพระเจ้า เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตแต่พระเยซูไม่ได้รับการศึกษาจากระบบการศึกษาแบบนี้การศึกษาของพระเยซูก็คือทำงานอยู่กับบ้านพระเยซูได้สัมผัสชีวิตของการทำงาน พระองค์เข้าใจถึงความยากลำบากความยากจนของผู้คน ว่าเป็นอย่างไรและพระองค์ได้ศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้า จากครอบครัวของพระองค์ พระองค์ได้สัมผัสอยู่กับธรรมชาติชีวิตที่ไม่ได้ไปเมืองใหญ่อยู่ในชนบทและจากสิ่งเหล่านี้ทำให้พระองค์เข้าใจถึงสภาพชีวิตที่แท้จริงของมนุษย์ว่าชีวิตที่มีความบาปนั้นมีความทุกข์ยากลำบากอย่างไร ดังนั้นเมื่อถึงเวลาหนึ่งที่พระองค์ต้องลุกขึ้นเทศนาสั่งสอนพระองค์จึงสามารถเข้าใจความต้องการของกลุ่มคนที่กำลังฟังว่าเขาต้องการอะไรและวิธีใดที่จะแก้ปัญหาของเขาได้ดังนั้นคำเทศนาสั่งสอนของพระองค์จึงเป็นที่ประทับใจของผู้คนและคนทั้งหลายที่ไม่เข้าใจเขาจึงถามกันว่าคนนี้เป็นแค่ลูกช่างไม้ทำไมจึงสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ตรงนี้คือความสำเร็จจากระบบการศึกษาของพระเจ้าที่วางไว้ตั้งแต่แรกซึ่งตรงนี้ก็ทำให้เราเข้าใจว่าการศึกษาที่ดีที่สุดก็คือการทำงานให้มีประสบการณ์โดยตรงความรู้ที่ได้จากการทำงานดีกว่าความรู้ที่ได้จากการเรียนในตำราความรู้ที่ได้จากการเรียนในตำรานั้นเรารับความรู้เข้ามา เป็นเพียงแค่การรับรู้เฉยๆความรู้เหล่านั้นถูกเก็บไว้ในสมองไม่ได้เอามาตีความในรายละเอียดไม่ได้เอามาใช้แต่ความรู้ที่ได้จากการทำงานนั้นเป็นความรู้ที่ได้รับการไตร่ตรองอย่างดี ผ่านการคัดสรรผ่านการประยุกต์ใช้ทำให้เข้าใจได้อย่างลึกซึ้งและเป็นการเรียนรู้เพื่อ ให้ความรู้นั้นมีผลต่อชีวิตโดยตรงดังนั้นความรู้จากการทำงานหรือประสบการณ์โดยตรงจึงเป็นการเรียนรู้ที่ดีกว่าการเรียนผ่านตำราซึ่งพระเยซูเรียนผ่านระบบการศึกษาแบบนี้ ตามคำสอนของพระเจ้าตั้งแต่เริ่มแรกทำให้พระองค์เข้าใจถึง วิธีที่จะทำสิ่งต่างๆและชีวิตของคนที่ต้องทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ดีกว่าประการที่สองพระองค์อยู่กับธรรมชาติอยู่กับป่าอยู่กับเขาทำงานกับต้นไม้ต้นหญ้าที่เป็นธรรมชาติทำให้พระองค์เข้าใจถึงสิ่งที่อยู่รอบตัวได้ชัดเจนกว่าถูกต้องกว่าซึ่งปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกันการเรียนหนังสือวิทยาศาสตร์เล่มหนึ่งกับการออกไปสัมผัสธรรมชาติต่างๆที่เราต้องเรียนรู้ก็เทียบกันไม่ได้เราเรียนตำราเราสามารถเข้าใจหลักการหรือทฤษฎีได้แต่การที่จะใช้หลักการหรือทฤษฎีได้เราจำเป็นต้องไปสัมผัสกับของจริง ก็คือสัมผัสกับธรรมชาติสัมผัสกับสิ่งของที่เราจะ ศึกษาค้นคว้าเราจะดัดแปลงมาใช้ประโยชน์โดยตรงเราจึงจะเข้าใจได้อย่างถ่องแท้และประการที่3พระองค์อยู่กับครอบครัวซึ่งมีระบบการศึกษาในครอบครัวที่เป็นพระวจนะคำของพระเจ้าเรียนรู้สิ่งเหล่านี้จากพระธรรมคำสอนของพระองค์โดยตรงไม่ได้เรียนผ่านตำราอื่นๆที่ดัดแปลงมาแล้วดังนั้นพระองค์จึงเข้าใจถึง พระวจนะที่พระเจ้าให้มา ในแต่ละยุคแต่ละสมัยตั้งแต่เริ่มแรกมาอย่างดีว่าพระเจ้าทรงสอนอะไรไว้ซึ่งต่างกัน คนอื่นๆที่เรียนในชั้นเรียนอาจจะเรียนผ่านหนังสืออื่นๆที่ดัดแปลงแก้ไขไปแล้ว โดยวิธีนี้พระเยซูจึงประสบความสำเร็จในการทำงาน พระองค์เทศนาเป็นที่ประทับใจของผู้คนคำเทศนาของพระองค์ช่วยตอบคำถามของผู้คนที่กำลังมีความต้องการได้พระองค์ใช้เวลาทำงานประมาณ3 ปีครึ่งก็มีผู้คนติดตามมากมายและสามารถตั้งคริสตจักรเผยแพร่คำสอนของพระองค์ไปทั่วโลกอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้ได้ ถ้าเรามาเทียบวิธีการศึกษาตอนแรกที่เราพูดถึงซึ่งเป็นวิธีที่มนุษย์เราใช้ กับวิธีที่ปรากฏไว้ในพระคัมภีร์ ตามที่กล่าวมานี้ เราก็จะพบว่ามันมีความแตกต่างกัน วิธีทางโลกเราเข้าใจว่า หลักการหรือทฤษฎีจากตำราเรียนใช้ได้แต่วิธีพวกนั้นไม่สามารถพัฒนาคนได้อย่างสมบูรณ์แบบถ้าเรารู้ดีรู้ลึกซึ้งรู้กระจ่างเชี่ยวชาญเราก็สามารถใช้ประโยชน์ได้แต่ถ้ารู้ไม่ถึงขีดนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ ดังนั้นคนที่จะรู้ลึกซึ้งเชี่ยวชาญและสามารถใช้ประโยชน์ได้มันจึงเป็นคนส่วนน้อยที่อยู่ในห้องเรียนไม่ใช่คนส่วนมากดังนั้นวิธีเรียนในลักษณะนี้จึงเป็นเหตุให้ เรียนไม่รู้กระจ่าง ไม่อาจที่จะใช้ประโยชน์จากความรู้เหล่านั้นได้แต่วิธีที่พระเจ้าให้มาและพระเยซูใช้ตรงนี้ทำให้ทุกคนสามารถสัมผัสกับงานโดยตรงจะรู้มากรู้น้อยก็แล้วแต่ นะฮะสามารถรู้ถึงขีดที่ใช้ประโยชน์ได้และวิธีนี้ทำให้ทุกคนเข้าใจจริงเข้าใจกระจ่างได้มากกว่านะดังนั้นวิธีนี้จึงสามารถตอบโจทย์ปัญหา ของชีวิตเราได้ดีกว่าในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 6 ข้อที่ 7 ถึงข้อที่ 9 ได้กล่าวไว้บอกว่าในสมัยของโมเสสที่โมเสสพาคนอิสราเอลเดินทางจากอียิปต์มาถึง คานาอันก่อนที่โมเสสจะเสียชีวิตพระเจ้าทรงให้เขาทบทวนธรรมบัญญัติของพระองค์ ให้คนอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งและในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 6 ข้อที่ 7 ถึง 9 โมเสสได้บอกชาวอิสราเอลทั้งหลายว่า พวกท่านจงอุตส่าห์สอนถ้อยคำเหล่านั้นแก่บุตรหลานของท่านเมื่อท่านนั่งอยู่ในเรือน เดินอยู่ตามทางและนอนลงหรือลุกขึ้นจงพูดถึงถ้อยคำนั้น จงเอาถ้อยคำเหล่านี้พันไว้ที่มือของท่านเป็นหมายสำคัญ และจงจารึกไว้ที่หว่างเคิ้ยวของท่าน และเขียนไว้ที่เสาประตูเรือนและที่ประตูของท่าน พระคัมภีร์ตรงนี้โมเสสบอกชาวอิสราเอลชัดเจนว่าให้พ่อแม่ทุกคนสอนธรรมบัญญัติของพระเจ้าให้บุตรหลานของเขา สอนในบ้านทุกเวลาไม่ว่าเขาจะนั่งจะนอนจะเดินจะยืนจะทำอะไรก็แล้วแต่ ให้พูดสิ่งเหล่านั้นให้ลูกหลานของเขาได้ยินและเอาสิ่งเหล่านั้นพางไว้ที่มือเป็นหมายสำคัญก็แสดงว่าให้เอามาปฏิบัติให้ทุกคนเห็นให้ทุกคนได้สัมผัสโดยตรงจารึกไว้ที่หว่างเคี้ยวก็คือเอามาคิดเอามาไตร่ตรอง และเขียนไว้ที่เสาประตูเรือนหรือที่ประตูบ้านก็คือ เอามาเขียนติดไว้หรือว่าเอามา ประพฤติปฏิบัตินะฮะโดยวิธีนี้ จะทำให้เขาสามารถมีชีวิตอยู่รอดปลอดภัยได้ ถ้าเราอ่านเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 6 ตั้งแต่ข้อที่ 1 มาเราก็จะพบว่าอันนี้เป็นมหาบัญญัติที่โมเสสบอกให้ชาวอิสราเอลทุกคนว่าด้วยวิธีนี้แหละจะสามารถต่อยอดอนาคตของเขาให้เจริญรุ่งเรืองได้จะทำให้เขาเป็นชนชาติที่ดีกว่าชนชาติอื่น ซึ่งทุกวันนี้เป็นที่ทราบแน่นอนแล้วว่าชนชาติอิสราเอลหรือชนชาติยิวเป็นชนชาติที่มีความเจริญก้าวหน้า หลายๆอย่างเหนือกว่าชนทุกเผ่าในโลกใบนี้ แม้ชนชาติอิสราเอลในบรรยุบรรสมัยจะไม่มีประเทศไม่มีแผ่นดินอยู่แต่พวกเขาก็ ไม่ถูกคนอื่นกลืนจนสูญพันธุ์พวกเขาสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้สามารถทำอาชีพเลี้ยงตัวเองได้ และมีความก้าวหน้ามากกว่าคนประเทศอื่นๆและอะไรเป็นเหตุให้ คนอิสราเอลมีชีวิตที่ดีขึ้นได้เราจะพบว่าข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ แนะนำให้พ่อแม่เป็นผู้สอนลูกของเขาที่อยู่ในบ้าน ดังนั้นการศึกษาที่ดีที่สุดจึงเป็นการศึกษาที่เราสอนกันในบ้านสอนกันในครอบครัวซึ่งปัจจุบันนี้แนวคิดใหม่ของการให้การศึกษาก็คือการจัดการศึกษาในบ้านหรือโฮมสคูลแต่แนวคิดในการจัดการศึกษาในบ้านนี้ปรากฏอยู่ในพระคัมภีร์หลายพันปีที่แล้ว ก่อนที่จะมีการศึกษาอย่างเป็นทางการในโลกใบนี้ และระบบนี้คนอิสราเอลที่เชื่อพระเจ้าเขาใช้มานานแล้วดังนั้นก่อนที่โลกจะมีการศึกษาพระเจ้าได้ให้การศึกษาที่ดีที่สุดให้กับคนที่เชื่อในพระองค์ ดังนั้นคนอิสราเอลไปที่ไหน จะมีโรงเรียนไม่มีก็แล้วแต่เขาสอนลูกหลานของเขาในบ้าน ลูกหลานของเขาจึงสามารถมีชีวิตที่ดีได้ตามพระคัมภีร์ข้อนี้ และการศึกษาที่ดีที่สุดก็ไม่ใช่เรียนผ่านตำราเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการทำงานเป็นการปฏิบัติไปภายในตัว ดังนั้นเรื่องศาสนาและเรื่องการประกอบอาชีพจึงเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้เน้นเพียงหลักการหรือทฤษฎีเท่านั้นแต่เขาเน้นการประพฤติปฏิบัติ ต้องถวายอะไรให้กับพระเจ้าต้องพัดวันสะบาโตอย่างไงต้องไปนมัสการอย่างไรต้องทำอาชีพอะไร งานใดทำได้งานใดทำไม่ได้ จะทำงานอย่างไรถึงจะสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงหลักการเท่านั้นแต่เป็นการปฏิบัติที่มีจริงตามพระคัมภีร์ข้อนี้และสิ่งที่เขาใช้ตำราเรียนใช้เป็นตำราเรียนนะฮะก็คือธรรมชาติที่อยู่รอบตัวและพระวจนะคำของพระเจ้าดังนั้นระบบการศึกษานี้สามารถช่วยพัฒนาคนอิสราเอลได้ตั้งแต่ยุคอดีตหลายพันปีที่แล้วมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้ จากข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ทำให้เราเข้าใจว่า พระเจ้าประสงค์ที่จะให้เราเน้นการศึกษาในบ้าน เน้นการศึกษาที่เป็นการทำงานเพื่อสร้างประสบการณ์สร้างทักษะ สร้างบุคลิกสร้างค่านิยมสร้างความเชื่อภายใน ให้ได้ให้เกิดผลจริงและให้ทำผ่านสิ่งที่อยู่รอบตัวจริงก็คือใช้ธรรมชาติใช้สิ่งที่อยู่รอบตัวให้เกิดประโยชน์และใช้พระวจนะที่มาจากพระเจ้าเป็นเครื่องมือเป็นแนวทางโดยวิธีนี้แหละทุกคนสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ ไม่มีใครที่ไม่เคยทำงานตั้งแต่เล็กแล้วเติบโตมาผ่านการเรียนในชั้นเรียนจะทำงานเก่งไม่มีใครที่ไม่สัมผัสกับธรรมชาติโดยตรงแล้วจะค้นพบหลักการหรือทฤษฎีใหม่ๆไม่มีใครที่ไม่ศึกษาพระธรรมคำสอนแล้วจะเกิดความเชื่อมั่นศรัทธาจะมีอุดมการณ์ที่ดีที่สูงส่งค่อนข้างจะยากเป็นไปไม่ได้แต่การศึกษาในระบบที่พระคัมภีร์แนะนำตรงนี้สามารถช่วยคนได้สามารถพัฒนาคนได้ ดังนั้นสิ่งที่อยากจะสรุปเพื่อแนะนำให้เรานำไปใช้ตรงนี้ก็คือ ระบบการศึกษาที่มนุษย์เราใช้ในปัจจุบันนี้ก็ดีแต่ยังไม่สมบูรณ์แบบที่สุดเพราะยังพัฒนาคนได้ไม่ ถูกจุดทั้งหมด และยังพัฒนาทุกส่วนของชีวิตได้ไม่ครบถ้วน ระบบการศึกษาที่จะสร้างคนได้อย่างแท้จริงตามวิธีการของพระเจ้าก็คือ เน้นการปฏิบัติให้มากขึ้น เพื่อฝึกคนให้ เกิดความเชี่ยวชาญในการกระทำเน้นการสัมผัสกับธรรมชาติสัมผัสกับวัตถุสิ่งของที่เราจะใช้ในชีวิต เพื่อเราจะได้ดัดแปลงสิ่งเหล่านั้นมาใช้ในชีวิตจริงได้และเน้นการศึกษาพระวจนะซึ่งเป็นหลักการที่ดีที่สุดให้เกิดประโยชน์พระวจนะคำของพระเจ้าคือพระคัมภีร์ไบเบิลเป็นหนังสือเล่มเดียวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลกใบนี้ไม่มีหนังสือเล่มไหนที่มีการแปลมีการไขและมีการเผยแพร่มากไปกว่าหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้มีหลักการดำเนินชีวิตมากมายทุกแง่ทุกมุมถ้าเราศึกษาเราเอาใจใส่เราก็จะได้รับประโยชน์ดังนั้นการศึกษาผ่านตำราเล่มนี้ ก็สามารถช่วยพัฒนาคนให้ดีสมบูรณ์แบบได้ดีกว่าตำราหลายๆเล่มที่เขียนขึ้นมาใช้เพียงไม่กี่ปีไม่กี่ยุคไม่กี่สมัยมันก็ล้าสมัยไปแล้วแต่ตำราเล่มนี้ไม่เคยล้าสมัยเป็นตำราที่ดีที่สุดดังนั้นโดยวิธีนี้โดยการศึกษาตาม พระวจนะเหล่านี้ สามารถยกระดับชีวิตของเราให้ดีขึ้นได้อย่างน้อยที่สุดแม้เราจะไม่ถึงระดับยอดที่หนึ่งเราก็สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ ทุกคนสามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ผ่านหลักการศึกษาแบบนี้ขอให้เราเอาใจใส่ตามนี้พัฒนาตัวเองพัฒนาลูกหลานตามนี้และทุกคนจะมีชีวิตที่ดีได้นี่คือการศึกษาเพื่อชีวิตไม่ใช่การศึกษาเพื่อจะเอาวุฒิไม่ใช่การศึกษาเพื่อจะเอาปริญญา แต่เป็นการศึกษาเพื่อชีวิตให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่รอดได้ และที่สำคัญมากกว่านี้การศึกษาพระธรรมของพระเจ้า ยังให้ความหวังกับเราเรื่องชีวิตหลังความตาย สร้างความเชื่อมั่นศรัทธาของเราที่มีต่อพระเจ้า มีต่อพระองค์ที่เป็นผู้สร้างเป็นผู้ไถ่นอกจากชีวิตในโลกใบนี้หมดแล้วเรายังมีความหวังที่จะได้ชีวิตหน้าอีก นี่คือการศึกษาที่ดีที่สุดแล้วการศึกษาอื่นๆส่วนมากจะทำให้ ทุกคนจบลงตรงความตายไม่ได้มีความหวังใดๆหลังจากนั้น แต่การศึกษาพระวจนะคำการศึกษาผ่านหลักการในพระวจนะคำทำให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ในโลกใบนี้ได้หลังจากตายไปแล้วก็ยังมีความหวังมีความมั่นใจที่จะได้ชีวิตใหม่ตามที่พระคัมภีร์ซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ให้ไว้กับเราทั้งหลาย นี่คือการศึกษาที่ดีที่สุด
ถ้าท่านปรารถนาจะรับน้ำแห่งชีวิตเพิ่มเติม ติดต่อเข้ามาได้ที่รายการธารพระพร FM 96.75 MHz 02 735 0081